พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาปั่นโปรกับร้านที่สองครับร้าน Brasserie Nine ตั้งอยู่ที่สาทรซอยหกนั่นเองนะครับ
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการของเราครับเพียงแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับเขาจะมอบส่วนลดให้ทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับสำหรับค่าอาหารนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง
ครับ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
เมนูแนะนำของทางร้านครับ เริ่มต้นด้วยที่ modern salad ครับ เป็นสลัดสูตรพิเศษที่คัดเลือกวัตถุดิบมาเป็นอย่างดีฮะที่ balance ความหนักเบาของผักครับ ที่ทำให้อิ่มท้อง แต่ไม่รู้สึกหนักจนเกินไปนั่นเองปลาโดเวอร์โซนอาหารฝรั่งเศสสุดคลาสสิกกับปลาโซทั้งตัว ทอดในกระทะราดด้วยซอสเนย brown butter นั่นเองนะฮะ เสิร์ฟมากับมันฝรั่ง baby carrot และก็ caper นั่นเองนะฮะ เมนูที่ สาม ครับ เป็นสเต็กเนื้อวากิวลอสซินี่นั่นเองนะครับ เสิร์ฟคู่กับฟัวกราและทรัฟเฟิลนั่นเองฮะ ตัวซอสเนี่ยทำมาจาก red wine truffle sauce เสิร์ฟคู่กับ potato gratin นั่นเองนะฮะซี่โครงแกะย่างชุบสมุนไพรทางร้านเนี่ยเลือกใช้ซี่โครงแกะขนาดใหญ่ที่มีคุณภาพดี เสิร์ฟพร้อมกับมันบด black truffle สตูผัก และซอสแกะครับผม ของหวานยอดฮิตอย่างช็อกโกแลตฟองดองนะฮะ หรือที่เรียกกันปกติว่าช็อกโกแลตลาวา เสิร์ฟพร้อมไอศครีมวานิลานะครับ แบบ homemade และช็อกโกแลตรูปหอไอเฟลครับ เมนูสุดท้ายครับ เป็นเครปซูเซตครับ ที่เชฟเนี่ยเสิร์ฟมาในรูปแบบ Table Side Service นั่นเอง เพื่อให้เห็นวิธีการทำครับ ตั้งแต่การเคี่ยวซอส ด้วยน้ำตาล เนย ส้ม และแกนมานิเย่ครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมวานิลาสูตร homemade ให้รสชาติหวานละมุน และสัมผัสหอมกรุ่นที่คละคลุ้งอยู่ในปากนั่นเองครับ
รู้แล้วไปอุดหนุนกันครับกับร้าน Brasserie Nine นะครับสาทรซอยหกนะครับติดตามและติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย